ต้องแบบ memory หน่อยนะ ยี่สิบเอ็ดรอถ่ายรูปด้วยนะคนสมุทรสาครยินดีครับพี่ปุ๊ปุ๊กิใช่ไหมหรือปุ๊กิใช่ไหมครับ สวัสดีครับคุณพี่ดาวร้องเพลงครับ ลิเกยังไม่เลยพี่เจมส์ฝนตกหนักมากหนูอยู่ดูพี่ก้อน หนูก้อน จีบอยู่ทุกวันยอมเป็นแฟนยัง ยังดีกว่าครับเล่นตัวก่อน อ้วงสวัสดีครับอ้วง สวัสดีพี่รัตนาครับ สวัสดีพี่หนูแม่ม นะครับ รอครับพี่ฟ้าใสสวัสดีครับผมผมก็ขอบต้องขอบคุณบ้านสามน้อยอีกหนึ่งรอบจริงๆนะ ขอบคุณป้าใหม่นะแล้วก็ขอบคุณลุงนึกด้วย แล้วก็แนทกับหนูนะครับที่ชวนผมไปเล่น ทำให้ผมแบบมีคนรู้จักเยอะแยะ ขึ้นมากมายเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปครับวันนี้ผมพรุ่งนี้ผมมีงานนะ แม่สาวแม่สาวอยู่ชลบุรีป่ะแม่มาเที่ยวไหมพรุ่งนี้ วันนี้น้องแอนนี่ครับ เออ แบบพี่ชื่ออะไรอะพี่คนเนี้ย ที่ชื่อ ต่อต่อว่า เอ็ม ที บี บี เก้าสามเก้าเจ็ด เอ็น นะครับ ขอบคุณพี่เดวันด้วยนะครับพี่เดวัน สวัสดีครับที่ติดตามผมนะครับ ท่านผู้ชมเหงาๆก็ไปดูลิเกได้นะในเพจรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี ลิเกแสดงแล้วนะไปเป็นกำลังใจให้กับ บ้านรุ่งฟ้านะครับผม วันนี้ไม่วันนี้ไม่ได้ไปครับ วันนี้ไม่ได้ไปวันนี้ไม่ได้ไปเพราะว่า สองว่าผมไม่ได้ทำงานผมไม่กลัว ผมไม่ได้ไปครับ ฝนกำลังตกไม่หยุดเลย สักหนึ่งเพลงเหรอ พี่นุ้ยโอเคพี่น้อยหน่าครับคนนั้นคนที่ให้รางวัลของขวัญผมชื่อพี่นุ้ยใช่ไหมผมจะเรียกเขาถูก พี่นุ้ยใช่ไหม คอมเมนต์ใช่ครับผมมาฝากด้อมไว้ด้วยครับด้อมชื่อว่าเจมจอมนะครับเข้าไปติดตามได้ใน ในบ้านฟ้านะครับบ้านฟ้ากับกับหน้าต่อต่อนะครับผมมี คิว อาร์ code กับ พี่นุ้ยใช่ไหม ลิเกยังไม่เล่นครับเลยต้องแวะมาทางนี้ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีคนดีของนุ่นด้วยนะครับนุ่นนุ่นส่งกำลังใจตั้ง แม่ขอบคุณมากนะแม่สาว ที่ทิ้งไว้ให้ผมเดี๋ยว <laughs> ผมเล่าให้ฟังไหม เดี๋ยวเพิ่งลงนะพี่ออกมากินข้าวกำลังกลับ วันนี้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ไปครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปขอบคุณคุณ พี่รักด้วยนะส่งของขวัญให้ผมนะ มันแปลว่ารักมันแปลว่าเราไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนนี่ ขอบคุณมากครับทุกคน ขอกินน้ำก่อนโอเค พี่นี่มาเลย พอดีผมมีงานพรุ่งนี้ครับ ผมมีงานพรุ่งนี้ขอบคุณมากครับคุณ พี่อุ่มเหรอ เออพอดีพรุ่งนี้ผมมีงานที่บ้านครับพี่ผมปักหมุดนะว่าใครถามว่าพรุ่งนี้ไปไหนไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้ไป ชื่อเกตโอเคครับพี่เกต ท่านผู้ชมถ้าผมแบบเรียกชื่อใครผิดหรือว่า ทักทายใครไม่ถูกอย่าเพิ่งโกรธผมนะเพราะว่า มันเยอะจริงๆนะผมขอใช้ ความจำมาน้อยนี้ของผมแล้วผมเป็นคนจำอะไรยากด้วย จับกู้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับเหมือนจะเป็นภูมิแพ้ด้วยผมนะ พี่นุ้ยเหรอ คนชื่อ เอ็ม ที บี บี นี่คือชื่อพี่นุ้ยใช่ไหม สวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้ย ขอบคุณมากนะครับให้ของขวัญผมอีกแล้ว จำหนูจำได้ที่คำน้องขนมปัง หนูเป็นน้องพี่โอเค จำหนูไม่ได้ไม่เป็นไรหนูจำพี่ จำพี่ได้ก็พอใช่ไหม ขอบคุณครับ ใช่แล้วโอเคขอบคุณมากครับ คุณ